บทที่ สี่สิบห้า อีกออราเคิล ชูนานยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเมืองเพลิดเพลินกับการสักการะผู้คนหนึ่งหมื่นคนเป็นครั้งแรก รักดอว่าความรู้สึกของดาวนั้นเจ๋งมาก ชูนานเพลิดเพลินกับการบูชาของผู้คนนับพันและใช้ชีวิตในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของดวงดาว การบูชาของผู้คนมากมาย ชูนานแตะคางของเขามองไปที่ฝูงชนข้างหน้าเขาและกระซิบ น่าจะมีผู้หญิงสวยอยู่ในนั้นใช่ไหม ด้วยโมเมนตัมขององค์การถูกบูชาหลอกสาวน้อยให้ชู่ไม่น่าจะยากอะไร อะไร คารินิน่าที่ยืนถัดจากชูนานมองไปที่ชูนานอย่างอยากรู้อยากเห็น ฉันไม่รู้ว่าคุณพูดอะไรในตอนนี้ ขอโทษนะมันเป็นคำทำนายที่พระเจ้าแห่งแสงมอบให้คุณในความฝันหรือเปล่า นี่ ชูนานมองขึ้นและลงที่คารินิน่าข้างๆเขาเธออยู่ข้างๆเขา ฉันโง่พอที่จะมองไปรอบๆ อันที่จริง ชูนานถอนหายใจ ฉันเกรงว่าคุณจะไม่เชื่อที่ฉันพูด มีอะไรผิดปกติ บอกฉันทีว่าคนที่พระเจ้าแห่งแสงสว่างโปรดปรานจะไม่โกหกอย่างแน่นอน ดวงตาที่เย้ายวนขนาดใหญ่ของคารินิน่าเป็นประกายในทันใด เฮ้ ลืมไป ชูหนานส่ายหัว ฉันยังไม่พูดอะไรเลยฉันกลัวว่าคุณจะเข้าใจฉันผิด พูดสิ คารินินาออกจะตุ้งติ้งมากกว่าเดิมเล็กน้อย ท้ายที่สุดเธอเป็นเด็กผู้หญิงอายุ สิบหก ปีและนักบุญก็เป็นเด็กผู้หญิงเช่นกัน มีลักษณะตุ้งติ้งด้วย พูดแล้วชูหนานแทบจะเป็นลมเสียงมีเสน่ห์มาก เมื่อเห็นว่ามันใกล้จะสุกชูน่านมองไปที่คารินิน่าอย่างจริงจังและพูดเบาๆ เทพแห่งแสงเคยบอกฉันในความฝันว่า พูดว่ามีทูตสวรรค์องค์หนึ่งกลับชาติมาเกิดในวิหาร นางฟ้าแห่งแสง คารินิน่าสูดลมหายใจนี่เป็นงานใหญ่ ถูกตางอ ชูหนานจ้องไปที่คารินิน่าและพูดเบาๆว่า เทพแห่งแสงกลับชาติมาเกิดเป็นผู้หญิงที่ศักดิ์สิทธิ์ สวยงามและใจดี ชื่อของเธอ ถูกเรียกว่า การหายใจของคารินิน่าสั้นไปหน่อยนี่เป็นงานใหญ่ในงานใหญ่แม้ว่าเธอจะเป็นนักบุญแต่เธอก็ยังมีความคิดเรื่องการนินทาเล็กน้อยอยู่ในใจ นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับอนาคตของวิหารแห่งแสง นางฟ้าชัดๆ ชูหนานเห็นว่าถึงเวลาที่ดีที่สุดในการสร้างโมเมนตัมแล้ว และยังคงเล่นกลอุบายเป่ามังกรต่อไป เป่ามังกรตัวใหญ่เท่านั้นไม่ใช่ตัวเล็ก ทูตสวรรค์หกปีกที่สดใสนี้ถูกเรียกว่า นางฟ้าหกปีกที่สดใส คารินิน่ารู้สึกเวียนหัวนางฟ้าที่กลับชาติมาเกิดกลายเป็นนางฟ้าสว่างหกปีกระดับสูง มันชื่อว่าคารินิน่า อะไรนะ คารินิน่าตกตะลึงในฐานะนักบุญที่บ่มเพาะมาหลายปี เธอไม่ต้องแปลกใจเลยที่สมาธิของเธอจะพังทลายลง ในขณะนี้ในที่สุดเธอก็ล้มลงอย่างสมบูรณ์ แม้แต่การแสดงออกในความงุนงงก็สวยงามมาก ชูหนานรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย และแม้แต่คำใบ้ของฮาร่าก็ออกมาจากมุมปากของเขา หลังจากหยุดไปนานดวงตาของนักบุญก็ฉายแววชัดเจนและชูหนานรีบเช็ดน้ำลายออกจากมุมปากของเขา ฉันคือเซราฟิมกลับชาติมาเกิดจริงๆเหรอ คารินิน่าถามอีกครั้ง นี่ ชูหนานยักไหล่ นั่นคือสิ่งที่เทพเจ้าแห่งกวงหมิงบอกฉัน โอ้ คารินิน่าถามด้วยท่าทางที่เชื่อ เทพแห่งแสงผู้ยิ่งใหญ่นั่นรูปร่างหน้าตาของเขาเหรอ นอกจากนี้เทพแห่งแสงได้ส่งโองการใดลงมา แสง ชูหนานเงยหน้าขึ้นและมองไปในระยะไกล ความเจิดจรัสของเทพเจ้านั้นเกินคำบรรยายของฉัน ถูกตางอ คารินิน่าเชื่อในคำพูดของชูนานและเป็นเรื่องยากสำหรับคนเช่นนี้ที่จะสงสัยว่าจะสามารถปลดปล่อยคำสาปต้องห้ามแห่งแสงแห่งสวรรค์ได้ เทพเจ้าแห่งกวงหมิงส่งคำพยากรณ์อะไรอีกบ้าง นี่ ชูน่านต้องการบอกคารินิน่าว่าคำทำนายที่พระเจ้าแห่งแสงส่งมาคือพระสันตะปาปาที่ทำให้เขาเป็นพระสันตะปาปาแห่งวิหารแห่งแสง และเป็นที่หนึ่งในวิหารแห่งแสง แต่เขากลัวว่าเมื่อพูดเช่นนี้แล้วพรุ่งนี้เขาจะไม่เห็นดวงอาทิตย์ สามารถรวมประเทศเป็นหนึ่งเดียวเพื่อสร้างวิหารแห่งการกระทำ และความแข็งแกร่งจะไม่มีวันอ่อนแอ ที่จริง เทพแห่งแสงยังกล่าวว่า ฉัน คู่หูในอนาคตของฉัน เรียกอีกอย่างว่าคารินินา และเป็นนักบุญแห่งวิหารแห่งแสง ใช่ คารินินากระซิบใบหน้าขาวอมชมพูของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที ในฐานะความงามและนักบุญคารินิน่ามักจะได้รับความอนุเคราะห์จากผู้อื่นเสมอ แต่เธอไม่เคยถูกครอบงำเช่นทุกวันนี้ ชูหนานหล่อจนน่าขยะแขยงคารินิน่ายังเป็นเด็กสาวเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างความประทับใจให้กับหนุ่มหล่อสุดหล่ออย่างชูนานนอกจากนี้ความรักของชูนานที่มีต่อผู้ที่ตกเป็นเหยื่อและการอุทิศตนต่อเทพเจ้าแห่งแสง ความรู้สึกแบบเด็กสาวของเธอก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเช่นกัน ตอนนี้ชูนานถึงกับย้ายออกออราเคิล คารินิน่าไม่รู้จะทำอย่างไรอยู่พักหนึ่ง บูม บนท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งจู่ๆก็เกิดแสงวาบสูงหลายพันฟุตซึ่งหายวับไป การเต้นของหัวใจของชูนานไม่สามารถช่วยให้เร็วขึ้นได้ในทันที และแอบเอื้อมมือไปเช็ดเหงื่อเย็นๆจากหน้าผากของเขานี่จะไม่ใช่คำพยากรณ์ปลอมกวงมิ่งโกรธจริงเหรอ พระเจ้าอยู่ที่ไหนในโลกนี้ อย่ากลัวตัวเอง ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเท่านั้น คารินิน่าไม่ได้สังเกตเห็นฟ้าแลบที่กระพริบบนท้องฟ้า เธอแอบมองใบหน้าที่หล่อเหลาของชูนานด้วยสายตาของเธอ ออราเคิล ไม่มีใครในโลกนี้กล้าปลอมเป็นออราเคิล แม้แต่บุคลากรของวัดอื่นๆก็ไม่กล้าที่จะปลอมแปลงคำทำนายแห่งแสง จากข้อเท็จจริงที่ว่าไม่เคยมีใครกล้าปลอมแปลงคำทำนาย คารินิน่าเชื่อในคำทำนายของชูนานโดยธรรมชาติ พี่ใหญ่ชูนัน คารินิน่าพูดอย่างลังเล ฉันจริงๆเหรอ พี่ชูนัน เปลี่ยนชื่อเรื่องได้เจ๋งมาก ชูนานยิ้มราวกับว่าเธอเห็นหมาป่ายายของหนูน้อยหมวกแดง ใช่ฉันไม่คิดว่าจะได้พบคุณเร็วขนาดนี้ ใบหน้าของคารินิน่าเปลี่ยนเป็นสีแดงและเธอก้มหัวลงอย่างอายๆเพื่อไม่ให้มองไปที่ชูนาน นี่ นานะ คำพยากรณ์ของเทพเจ้าแห่งแสงไม่สามารถละเมิดได้ ชูนานกระซิบข้างหูของคารินิน่า ฉันคิดว่าวันนี้จะดีกว่านี้ พี่ใหญ่ชูนานปีนี้เขาอายุเพียง สิบหก ปีและอีกสองปีจะถึงอายุที่กำหนดโดยหลักคำสอนคือ สิบแปด บูม มีเสียงโครมครามดังขึ้นในใจของชูนาน อายุ สิบแปด ปี อีกสองปี นี่มันลัทธิแสงอะไรเนี่ย คุณต้องการให้ฉันทำลายชูในอีกสองปีข้างหน้าหรือไม่ บทที่ สี่สิบหก ความแตกต่างระหว่างมนุษย์กับสัตว์ มีอะไรผิดปกติ พี่ชายชูหนาน ไม่เป็นไร อาจเป็นเพราะฉันเหนื่อยทั้งวันทั้งคืนเพื่อเข้าเมืองก่อนหน้านี้เมื่อสองสามวันก่อน ชูหนานรีบหาข้อแก้ตัวจากนั้นหันไปมองแคทเธอรีนซึ่งอยู่ไม่ไกล ดูเหมือนว่าเขายังคงทำงานหนักในทิศทางนี้ ขวา งานรื่นเริงที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นขึ้นทันทีที่ชูหนานเดินลงมาจากกำแพงเมือง คืนนี้ชูหนานผู้ไม่เคยเมาเลยไม่รู้ว่าเขาดื่มไปเท่าไหร่ กินเนื้อไปเท่าไหร่นับประสาอะไรกับการเต้นที่เขาเต้น ถ้าไม่ใช่ชีวิตในป่าครึ่งปีชูน่านคงทนไม่ได้จริงๆ แดนมาราธอนนี้ ชูนานนายท่านเคารพท่าน เอฟรอนนำชามไวน์มาหาชูนานและพูดว่าสิ่งก่อนหน้านี้เป็นเรื่องเข้าใจผิด ลอร์ดคนนี้ยังปฏิบัติราชการอยู่ ฉันหวังว่าคุณจะไม่โกรธเคือง ไม่มีอะไรจะตำหนิ ไม่มีอะไรจะตำหนิ ชูนานดื่มเนื้อเจ็ดอย่างและผักแปดอย่าง และพูดพร้อมกับจิบไวน์ ฉันฉันดื่มมากเกินไปในวันนี้มันเป็นไปไม่ได้จริงๆ ฉันฉันอยากพัก เดินไปด้านข้างของแคทเธอรีนชูนานพูดอย่างกล้าหาญพร้อมกับแอลกอฮอล์ คุณมากับฉัน หมูป่าเห็นก็อยากตามแต่ถูกกลุ่มเพื่อนสนิทลากไปเต้น เดินเข้าไปในบ้านหลังใหญ่ชูนานมองไปที่แคทเธอรีนที่อยู่ข้างหน้าเขาในเวลาเพียงครึ่งปีแคทเธอรีนมีขนาดใหญ่ขึ้นเอวของเธอบางลงสะโพกของเธอบิดเบี้ยวมากขึ้นและขาของเธอก็ยาวขึ้นและยืดหยุ่นมากขึ้น ดี ความงามของป่าที่ไม่น้อยไปกว่าความงามอันศักดิ์สิทธิ์ของคารินิน่าคือรสชาติที่เย้ายวนใจที่แสดงออกถึงแคทเธอรีน แคทเธอรีนนอนด้วยกันเถอะ ชูหนานนั่งบนเตียงและตบเบาๆบนพื้นผิวของเตียงเดินออกจากป่าอันตรายหลบหนีจากการสังหารของแอฟรอนและกลายเป็นวีรบุรุษในเมืองโดลิงกา ชูหนานก็ขี้ลืมเล็กน้อยเช่นกัน ท้ายที่สุดเขาก็เป็นแค่ชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาที่ยังคงหมกมุ่นอยู่กับวิดีโอเกมเมื่อหกเดือนก่อน วันนี้เขาเป็นเหมือนกระฎุมพีที่ได้รับรางวัลห้าล้านในทันที ในขณะที่ได้อะไรมามากมายเขาก็หลงทางเล็กน้อย ชูนันคุณเมาแล้ว แคทเธอรีนยืนอยู่ตรงนั้นและไม่ขยับเขยื้อน ในฐานะผู้หญิงเธอรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าชูนานมีความรักเป็นพิเศษต่อเซนคารินิน่า อิจฉามันคืออะไร แคทเธอรีนไม่รู้มาก่อนแต่ตอนนี้เธอเริ่มเข้าใจแล้วชายผู้นี้เคยเห็นร่างของเขาเมื่อครึ่งปีก่อน ปรมาจารย์วิเศษสุดของปรมาจารย์แห่งสวรรค์ ชายหนุ่มผู้เต็มไปด้วยความลึกลับนี้ได้ครอบครองหัวใจเด็กสาวของเธอในชีวิตป่าเป็นเวลาครึ่งปีแล้ว ตอนนี้จู่ๆชูหนานก็แสดงความสนใจผู้หญิงคนอื่น แคทเธอรีนรู้สึกว่าหัวใจของเธอเจ็บปวด เจ็บปวดมาก ฉันไม่ได้เมา ชูหนานยืนขึ้นอย่างเอื่อยเฉื่อย และเดินไปหาแคทเธอรีน คุณมาไม่ได้ฉันจะผ่านไป ดอรูอิดตามธรรมเนียมของงดรูอิดฉันมองดูร่างกายของคุณคุณแค่แต่งงานกับฉันได้ มาให้ฉันจูบทีหนึ่ง ชูหนานกระพือปีกแคทเธอรีนกลับพริบและเด็กที่เมานอนอยู่บนพื้นอย่างไม่มั่นคง ชูนัน แคทเธอรีนอุทาน ไม่เป็นไร ชูหนานหันกลับมาช้าๆและหัวเราะ อย่ากลัวไปเลย ฉันสบายดี อย่างไรก็ตามฉันยืนขึ้นไม่ได้อีกแล้วมาช่วยฉันที ตกลง คุณ ชูหนานดึงแคทเธอรีนที่ไม่ได้เตรียมตัวมาไว้ในอ้อมแขนของเขา กอดแคทเธอรีนแน่นด้วยแขนของเขาและยิ้ม ฉันฉันต้องการคุณ จากความอ่อนแอของเธอเพียงอย่างเดียว แคทเธอรีนแข็งแกร่งกว่าชูนานมากแต่เธอไม่กล้าที่จะต่อต้านชูนานมากเกินไปเพราะกลัวว่าจะทำร้ายชูนานที่เมาไม่ว่าอาจารย์จะแข็งแกร่งแค่ไหน เขาก็เมาจริงๆและเขาไม่สามารถเปรียบเทียบกับคนธรรมดาได้ ประการที่สองแคทเธอรีนกลับมาบริสุทธิ์อีกครั้ง และเธอรู้สึกเบาใจเล็กน้อยเมื่อถูกชูน่านกอด ฉันต้องการคุณ ชูน่านพูดปิดปากแคทเธอรีน เมื่อเห็นริมฝีปากของเธอเคลื่อนเข้ามาใกล้ หัวใจของแคทเธอรีนก็เต้นเร็วกว่าปกติหลายเท่า ขณะที่ชูนานกำลังจะจูบเธอร่างของคารินิน่าก็แอวบเข้ามาในความคิดของแคทเธอรีน รอสักครู่ ปากของชูนานจูบฝ่ามือของแคทเธอรีนและเขาถามด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณไม่ให้ฉันจูบ คุณรักฉันไหม ใช่ คุณรักฉันไหม เสียงของแคทเธอรีนเย็นชา ฉันรักคุณหรือเปล่า ชูนานตกตะลึงไปครู่หนึ่งและส่ายหัวอย่างแรงเขาพูดอย่างหมดความอดทน คุณขออะไร ฉันคิดว่าก่อนที่คุณจะออกจากหมู่บ้าน ผู้เฒ่าบอกฉันว่าคุณจะดูแลฉัน ขวา คุณควรฟังฉันทุกเรื่องใช่ไหม คุณต้องฟังฉันทุกอย่างใช่ไหม คุณต้องทำให้ฉันพอใจถ้าฉันมีข้อกำหนดใช่ไหม แคทเธอรีนตกตะลึง อาจารย์ที่มักจะไม่สนใจอะไรเลยแม้แต่จะเดาสิ่งนี้ ชูหนานยิ้มเบาๆเดาได้ไม่ยากสำหรับเขามิฉะนั้นทำไมผู้อาวุโสดอรูอิดไม่ส่งผู้ที่แข็งแกร่งกว่า แต่เลือกแคทเธอรีนที่สวยที่สุด เห็นได้ชัดว่าเขาต้องการทำสิ่งที่สวยงาม รับทักษะการต่อสู้เพิ่มเติม ฝ่าฝืนคำสั่งของผู้อาวุโส ไม่เป็นไรเหรอ ชูหนานยิ้มอย่างดูถูกเล็กน้อย ฉันมีทักษะการต่อสู้แบบบทรูอิดมากมาย สำหรับทักษะการต่อสู้ดอรูอิดเจ้าควรติดตามข้าด้วยหรือไม่ ร่างกายของแคทเธอรีนแข็งทื่อคิดถึงหมู่บ้านที่เสื่อมโทรมคิดถึงชาวบ้านที่กำลังรอให้เธอนำทักษะการต่อสู้กลับมา เธอไม่รู้จะทำอย่างไร เมื่อมองไปที่ปากที่เมามายของชูนานอีกครั้งดวงตาของแคทเธอรีนก็แดงขึ้นทันทีและน้ำตาไหลลงมาบนใบหน้าที่บอบบางของเธอ และน้ำตาก็กระทบหลังมือของชูนานและน้ำตาก็ไหลออกมาทันที น้ำตาที่เย็นชาทำให้ชูนานตกตะลึงและใบหน้าของแคทเธอรีนทำให้ชูนานเมามากยิ่งขึ้น ถ้าคุณไม่รักฉันก็อย่าจูบฉัน ถ้าคุณไม่รักฉันอย่าแตะต้องฉัน แคทเธอรีนกระซิบและขอร้อง ถ้าคุณไม่รักฉัน อย่าจูบฉัน อย่ารักฉัน เสียงร้องของแคทเธอรีนเหมือนต้องมนต์สะกด และชูนานรู้สึกได้ถึงแอ่งน้ำเย็นที่ไหลลงมาจากศีรษะจนถึงฝ่าเท้า เมื่อมองไปที่แคทเธอรีนที่กำลังสะอื้นอยู่ในอ้อมแขนของเขา ชูหนานอดไม่ได้ที่จะถามตัวเองว่า ฉันกำลังทำอะไรอยู่ เกลี้ยกล่อม หรือข่มขืน สรุปแล้วไม่ใช่คุณที่รักฉัน บทที่ สี่สิบเจ็ด ปีนขึ้นไปบนท้องฟ้าในหนึ่งเก้าตอนที่หนึ่ง ฉันเสียใจ ใช่ ชูหนานปล่อยแคทเธอรีนและต้องการยืนขึ้น แต่เนื่องจากแอลกอฮอล์เขานั่งลงบนพื้นเมื่อเขายืนขึ้นได้ครึ่งทาง ไม่ ไม่ แคทเธอรีนรีบช่วยชูหนานที่กำลังจะล้มลงกับพื้น ฉันขอโทษ ชูหนานส่ายหัวอย่างหงุดหงิด ฉันดื่มมากเกินไปขอโทษจริงๆ ไม่มีอะไร เสียงของแคทเธอรีนเหมือนยุง ถ้าคุณไม่รักฉันอย่าจูบฉัน อัญประกาศคู่ หลังจากการสนทนาแคทเธอรีนลุกขึ้นและรีบออกจากห้องไป ถ้าคุณไม่รักฉันอย่าจูบฉันชูหนานจ้องไปที่แคทเธอรีนที่กำลังจะจากไป และภาพชีวิตในป่าครึ่งปีก็แอวบเข้ามาในหัวของเขาอย่างรวดเร็ว กี่ครั้งแล้วที่สัตว์ร้ายเข้ามาใกล้ตอนดึก แคทเธอรีนลุกขึ้นยืนและช่วยเขาออกจากปากของสัตว์ร้าย กี่ครั้งแล้วที่บังเอิญไปเหยียบพืชที่มีหนามพิษในป่าสวรรค์ แคทเธอรีนโน้มตัวเข้าไปช่วยรับยาโดยไม่คำนึงถึงอันตราย นอกจากนี้หากคุณเป็นไข้และเป็นหวัดในป่าสวรรค์ ดูแลใครก็ตามที่นอนไม่หลับทั้งกลางวันและกลางคืน หลายครั้งนับไม่ถ้วนในความคิดของชูนานรอยยิ้มของแคทเธอรีนความเศร้าโศกของแคทเธอรีนน้ำตาของแคทเธอรีน ฉันรักเธอไหมชูนานจ้องมองที่ประตูด้วยความงุนงง แม้แต่เขาเองก็ยังตอบคำถามนี้ไม่ได้ ไม่ว่าต่อหน้าคนอื่นเขาจะเป็นเจ้านายแบบไหน เขาเป็นผู้ส่งสารแบบไหนตัวตนที่แท้จริงของชูนานเป็นเพียงชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่ปกป้องชีวิตของเขาอย่างระมัดระวัง ชายหนุ่มที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยความวิตกกังวลเมื่อไม่นานมานี้ ตัวละครไม่ดีหรือไม่ดี อาจจะเสียประโยชน์ส่วนตัวไปบ้าง แต่ก็ยังมีชายหนุ่มใจดีคอยแย้งอยู่ ตะคอก ชูหนานตบตัวเองอย่างรุนแรงหกเดือนที่ผ่านมาเขาตบหน้าตัวเองบ่อยกว่าตบหน้าเมื่อหกเดือนก่อน ฉันมันลูกครึ่ง ชูหนานเอนกายพิงเตียง สายลมแห่งฤดูใบไม้ผลิภูมิใจมันง่ายมากที่จะหลงทาง ไม่มีผู้คนอยู่รอบๆและชูหนานก็เปิดสร้อยข้อมืออวกาศอีกครั้ง ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาขององค์การสำรวจ ฉันได้จัดเรียงรายการของกำไลอวกาศโดยพื้นฐานแล้ว ยกเว้นบางสิ่งที่ฉันไม่รู้จักฉันก็มีความประทับใจเช่นกัน เพียงแต่ชูนานไม่สามารถหาแหล่งที่มาของภาพผู้หญิงที่มักปรากฏในกำไลมิติได้ สิ่งเดียวที่รู้ก็คือผู้หญิงคนนี้บางครั้งมีภาพลักษณ์ บางครั้งก็มีเสียงเล็กน้อยและบางครั้งก็มีกลิ่นหอมเล็กน้อย ดูเหมือนว่าวันนี้ผู้หญิงคนนี้จะไม่ปรากฏตัวอีก ชูนานลูบขมับของเขาจิ๋วจินปวดหัว ปีนขึ้นไปบนเตียงและชูนานนอนบนเตียงนุ่มสบายด้วยตัวอักษรตัวใหญ่ มันไม่ดีจริงๆนอนหลับสบายดีกว่า เจี้ยจินขึ้นมาและชูนานก็หลับไปอย่างรวดเร็ว มีคนบอกว่าเวลาเหนื่อยมักจะฝันตอนหลับ ไม่นานหลังจากที่ชูนานหลับไปเขาก็เริ่มฝัน พาราไดซ์ฟอเรสต์ แคทเธอรีน คารินิน่าฉากอื่น ฉันเป็นนางฟ้า พี่ชูหนานฉันอายุสิบหกปี ชูนันอย่ารักฉันอย่าจูบฉัน ชูหนานยังคงฝันอยู่และบางคนก็ยุ่งเพราะรูปร่างหน้าตาของเขา อีจิสซิตี้เมืองหลวงของดูเม็กซ์เป็นหนึ่งในเมืองยักษ์เพียงไม่กี่แห่งบนแผ่นดินใหญ่ ที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงเมืองหลวงของดูเม็กซ์เท่านั้น แต่ยังเป็นฐานสำคัญหนึ่งในสามแห่งของวิหารแห่งแสงอีกด้วยหนึ่งในสามของยอดวิหารแห่งแสงอาศัยอยู่ในเมืองเอจิส การป้องกันอันงดงามและทรงพลังของพระราชวังดูเม็กซ์ สมเด็จอัลเฟรดในปัจจุบันกำลังมองดูเวนดี้จากเมืองดอนริงกาด้วยความยินดี ดี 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 อัลเฟรดกล่าวสามครั้งติดต่อกันมองไปรอบๆเจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารหลายร้อยคนในวิหารแล้วพูดว่า คราวนี้ประเทศถูกโรคระบาดระบาด นี่เป็นสิ่งที่ยุ่งยากมันกลับกลายเป็นสิ่งที่ยากที่สุดโดยไม่คาดคิด มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในขณะนี้ นี่แสดงให้เห็นอะไร ดูเมกได้รับพรจากเทพเจ้าแห่งแสงสว่าง ปีกแห่งการปรากฏตัวที่น่าอัศจรรย์ในเมืองแคนาดานั้นเร็วกว่าเวนดี้ที่เป็นทางการมาก ไม่เพียงแต่มีการเผยแพร่เรื่องนี้ในดูเมกเท่านั้น แต่ประเทศอื่นๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน ด้วยการสวดมนต์ของผู้คนรุ่นของชูนานที่เข้าสู่เมืองดูโอลิงกาไม่ถูกจับกุมโดยนายพลเอฟรอนเข้าไปในเมืองอีกต่อไปแต่ชูนานผู้ซึ่งได้รับพรจากเทพเจ้าแห่งแสงและแสงศักดิ์สิทธิ์ของลอตเตอรี่ฟุตบอลมาเหนือเมืองดูโอลิงกามองดูเมืองที่เจ็บปวดและร้องไห้ด้วยความสงสาร ในท้ายที่สุดเขาคุกเข่าบนศีรษะของเมืองและสวดอ้อนวอนอย่างจริงใจต่อเทพเจ้าแห่งกวงหมิงเต็มใจที่จะแสดงเลือดและชีวิตของเขาโดยหวังว่าเทพเจ้าแห่งกวงหมิงจะสามารถช่วยคนยากจนเหล่านี้ได้ ในท้ายที่สุดความจริงใจของชูนานก็สัมผัสพระเจ้าแห่งแสงได้และคำสาปต้องห้ามระดับสวรรค์ก็บินลงมาจากท้องฟ้าชูนานชักมีดออกมาและเจาะหน้าอกของเขาพ่นเลือดบนคัมภีร์และเปิดใช้การกู้คืนแสงระดับสวรรค์นี้คำสาปต้องห้ามช่วยชีวิตผู้คนกว่าครึ่งล้านคนในเมืองตัวหลิงเจีย หลังจากได้รับบาดเจ็บสาหัสชูนานอยู่ในอาการโคม่าเป็นเวลาหลายชั่วโมงเทพเจ้าแห่งกวงมิ่งได้แสดงปาฏิหาริย์อีกครั้งโดยหวังว่าชูนานจะสามารถเผยแพร่คำสอนสูงสุดของกวงมิ่งต่อไปได้ ยิ่งมีเวทมนต์มากเท่าไหร่ชูหนานก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นนักบุญจากผู้คนมากมายแน่นอนว่าบางคนถึงกับเรียกชูหนานว่าบุตรแห่งแสงในสายตาของผู้คนเป็นไปได้อย่างไรที่จะมีความรู้สึกที่ดีเช่นนี้ถ้าไม่ใช่เพราะบุตรแห่งแสงหากไม่ใช่บุตรแห่งแสงเป็นไปได้อย่างไรที่จะมีคำสาปต้องห้ามระดับสวรรค์ของธาตุฟื้นฟูแสง พระองค์ท่านทรงพระเมตตาจะเกิดปาฏิหาริย์เช่นนั้นการรวบรวมผู้ป่วยทั้งหมดในเมืองเดียวแสดงว่าฝ่าบาททรงฉลาด คำเยินยอของรัฐมนตรีคนหนึ่งถูกส่งไปและรัฐมนตรีคนอื่นๆก็ได้รับความทุกข์ทรมานจากความจำเสื่อมชั่วคราวเช่นกันพวกเขาลืมจักรพรรดิไปไม่นานพวกเขารวบรวมคนเหล่านั้นด้วยความตั้งใจที่จะฆ่าพวกเขาทั้งหมดความเมตตากรุณาและสมบูรณ์ไม่มีผลอะไรกับมัน ฝ่าบาทเสนาบดีแนะนำว่าควรคัดเลือกชายหนุ่มผู้ถอนคำสาปและความสง่างามของเขาจะตอบแทนชายหนุ่มเอง อัลเฟรดพยักหน้าด้วยความพึงพอใจรัฐมนตรีพวกนี้ยังไม่โง่การประชุมของศาลครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพิจารณาเรื่องนี้แม้ว่าจะเป็นปาฏิหาริย์ แต่ก็ต้องแสดงให้เห็นถึงอำนาจของจักรพรรดิด้วยประชาชนจะต้องไม่มีอำนาจตามระบอบเทวาธิปไตยที่สูงกว่าอำนาจของจักรพรรดิ บทที่ สี่สิบแปด ปีนขึ้นไปบนท้องฟ้าในหนึ่งขั้นตอนด้านล่าง ตกลงเพื่อประกาศกฤษฎีกานายพลเอฟรอนจะชูนานเข้าสู่อีจิสอัลเฟรดพยักหน้าฉันอยากเห็นเขาหายดี หนึ่งในสามของผู้คนระดับสูงของ Temple of Light อาศัยอยู่ในอีจิสซิตี้และอีกสามคนประจำการอยู่ในเมืองหลวงของวีเอเนชั่นเมืองแห่งชิวผู้บังคับบัญชาหนึ่งในสามคนสุดท้ายประจำการอยู่ในเมืองศักดิ์สิทธิ์เมืองบนภูเขาเล็กๆในเมืองดูเมส นี่คือจุดกำเนิดของวิหารแห่งแสงและศูนย์กลางที่แท้จริงของวิหารแห่งแสงเพื่อแสดงว่าพวกเขาจะไม่ต่อสู้เพื่ออำนาจของจักรวรรดิพระสันตะปาปาในอดีตเคยอาศัยอยู่ในเมืองที่ไม่เจริญแห่งนี้ ห้องโถงใหญ่ของ Temple of Light พระสันตะปาปาของรุ่นนี้จางกัวมิ่งก็ถือรายงานจาก Holy Maiden คารินิน่าไว้ในมือด้วย แตกต่างจากหุ้นที่ถือโดยสมเด็จเอฟรีซึ่งเอฟรอนได้รับการประมวลผลทางศิลปะและแข่งขันเพื่อเครดิตสำหรับตัวเขาเอง รายงานที่อยู่ในมือของจางกวงมิ่งนั้นยุติธรรมและมีวัตถุประสงค์อย่างแท้จริงและเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ยอดเยี่ยม จางกวงมิ่งมองดูรายงานในมือของเขาและหัวเราะอย่างเต็มที่ แจ้งคารินิน่าทันทีว่าเธอควรถูกพาไปยังเมืองแห่งแสงพร้อมกับพาลาดินยาชิลี่และฉันต้องการพบเทพเจ้าแห่งแสงองค์นี้ ฮีโร่ตัวน้อยผู้สร้างปาฏิหาริย์อ่ะ ถูกตะงอ จางกวงมิ่งคลี่ม้วนคำสั่งที่ใช้โดย Temple of Light กวาดปากกาขนาดใหญ่แล้วเขียนอะไรบางอย่างลงไปแล้วมอบให้นักบวชที่สืบทอดตระกูลแล้วพูดว่านำสิ่งนี้ไปให้คารินิน่าพระเอกประกาศ ส่งนักบวชออกไปและบาทหลวงกวงหมิงทั้งสิบสองคนในห้องก็ยิ้มอย่างมีความสุขเช่นกัน ความมหัศจรรย์ ปาฏิหาริย์แห่งเทพแห่งแสง ในบรรดาวิหารใหญ่ทั้งสี่มีเพียงเทพเจ้าแห่งแสงแห่งวิหารแห่งแสงเท่านั้นที่ส่งปาฏิหาริย์ สิ่งนี้หมายความว่า วิหารแห่งแสงสามารถใช้โอกาสนี้ครอบงำวิหารอีกสามแห่งและกลายเป็นวิหารที่ใหญ่ที่สุดที่มีเอกลักษณ์ ทุกคนอย่าเพิ่งคิดเรื่องนี้ จางกวงมิ่งยิ้มอย่างลึกลับ คุณลืมไปหรือเปล่าว่าเรายังปวดหัวอยู่มาก ปวดศีรษะ หัวหน้าบาทหลวงกวงหมิงทั้งสิบสองคนผงะและจากนั้นพวกเขาก็แสดงสีหน้าตกตะลึง สมเด็จพระสันตะปาปาของฉันคุณจะถูกตะงอ จางกวงมิ่งยิ้มและพยักหน้า มีเพียงเขาเท่านั้นที่ทำได้ ถ้าทำสำเร็จวัดก็จะยิ่งสูงขึ้นเป็นธรรมดา ถ้าเขาล้มเหลวพระวิหารจะไม่ยุ่งเกี่ยวหรือสูญหาย แต่เขาจะทำหรือเปล่า นี่ จางกวงมิ่งยิ้ม ฉันได้ยินมาว่าเขาเป็นคนบ้านนอกที่เดินออกจากป่าที่ปั่นป่วนซึ่งเรียกว่าป่าสวรรค์ ตราบใดที่คุณให้ผลประโยชน์เล็กน้อยและการล่อลวงเล็กน้อย ก็ไม่น่าจะยาก หัวหน้าบาทหลวงกวงมิ่งสิบสองคนพยักหน้าใช่แล้ว คนบ้านนอกในป่าสวรรค์มียานอย่างรู้อะไรได้ความคิดเช่นนี้ภายใต้สถานการณ์ปกติย่อมไม่มีปัญหา ผู้อยู่อาศัยในป่าสวรรค์นั้นเรียบง่ายกว่าจริงๆน่าเสียดายที่ชาวเขาที่ออกมาจากป่าสวรรค์ในครั้งนี้ เมื่อเผชิญกับปาฏิหาริย์ไม่เพียงแต่วิหารแห่งแสงเท่านั้นที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับปาฏิหาริย์แต่ยังรวมถึงดูเม็กซ์คันทรีด้วย ประเทศอื่นๆรวมทั้งวัดน้อยใหญ่ก็ตอบรับต่างกันไป ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นปาฏิหาริย์หรือแม้แต่ปาฏิหาริย์ซึ่งมีผลกระทบในระดับต่างๆกันต่อผู้เชื่อ เมืองแห่งแคนาดาประชาชนจำนวนมากชูนันกำลังนอนหลับอยู่ในห้องที่หรูหราที่สุดในเมือง ตั้งแต่มีการแสดงปาฏิหาริย์อาไม่เพียงแต่โรคระบาดในแคนาดาเท่านั้นที่หายขาดแล้ว แต่โรคชราทั้งหมดของผู้คนก็หายขาดด้วย หากคุณถามว่าเมืองใดมีประสิทธิภาพการรบที่แข็งแกร่งที่สุด มีหลายเมืองในทวีปเซนหยวนที่กล้าอ้างว่าแข็งแกร่งที่สุด อย่างไรก็ตามหากคุณถามเมืองในวันนี้เมืองใดที่มีสุขภาพดีที่สุดทั้งทวีปเซนหยวนจะตั้งเป้าหมายที่เมืองดูโอลิงเจียซึ่งเป็นเมืองที่มีโรคระบาด ผู้คนที่รอดพ้นจากความตายจะดื่มด่ำกับการเฉลิมฉลองแทบทุกวัน หลังจากการหลบหนีที่แท้จริงเท่านั้น ผู้คนสามารถรู้จักรักษาทุกวินาทีของปัจจุบัน และหลังจากการหลบหนีที่แท้จริงเท่านั้น ผู้คนจะสามารถมองเงินน้อยลง หลังจากเข้าสู่เมืองที่ปลอดภัยในที่สุด ชูหนานวางแผนที่จะฝึกฝนเวทมนต์อย่างเงียบๆในสร้อยข้อมืออวกาศวันข้างหน้ายังอีกยาวไกลและคุณไม่สามารถสมบูรณ์ได้หากปราศจากความแข็งแกร่ง ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยการหลอกลวง อย่างไรก็ตาม หลายสิ่งหลายอย่างไม่ใช่สิ่งที่คุณจะทำได้ตามต้องการ ชูหนานประเมินงานรื่นเริงของผู้คนต่ำไปหลังหายนะ เมื่อเขาตื่นจากความฝันขยี้หัวที่กำลังจะระเบิด ผู้คนในเมืองแสดงความกระตือรือร้นอีกครั้ง คนกลุ่มเดียวกันที่เพิ่งตื่นขึ้นอีกครั้งพาชูหนานไปที่เมืองเพื่อจัดงานรื่นเริง การต้อนรับหมายความว่าอย่างไรชูหนานไม่รู้มาก่อนแต่ตอนนี้เขาเข้าใจอย่างถ่องแท้ เมื่อเผชิญกับผู้คนที่กระตือรือร้นเหล่านี้ ชูหนานต้องการปฏิเสธและไม่สามารถปฏิเสธได้ พวกเขามักจะมีเหตุผลหลายประการที่จะเชิญเขาออกไปงานรื่นเริง ชูหนานไม่ใช่คนชอบทำงานหนักหลังจากต่อต้านมันสองครั้งและไม่สามารถต้านทานความกระตือรือร้นของผู้คนได้ เขาก็เข้าร่วมงานรื่นเริง ในอนาคตคุณสามารถทานอาหารเย็นได้หรือไม่ ชูหนานไม่กลัวผู้คนในเมืองดูโอลิงเจียกำลังเตรียมที่จะตั้งถิ่นฐานในเมืองนี้ ผู้คนห้าแสนคนได้ตัดสินใจร่วมกันนั่นคือตราบใดที่ชูนานต้องการกินและนอนหลับเมืองดูโอลิงเจียก็จะอยู่ที่นั่นเสมอมื้ออาหารของชูนานจะมีห้องของชูนานเสมอ ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับสมาชิก วี ไอ พี ตลอดชีพในโรงแรมแห่งหนึ่งและชูนานเป็นคนแรกที่ได้ยินว่ามีระบบสมาชิก วี ไอ พี ตลอดชีพในเมืองใดเมืองหนึ่ง ไม่สามารถตั้งสมาธิได้ชูหนานต้องคิดหาวิธีอื่นเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขา นับตั้งแต่ค้นพบตราประทับในป่าเมื่อหกเดือนก่อน ชูหนานศึกษาตลอดเวลาตลอดหกเดือนที่ผ่านมา เขาจะเรียกเสือขาวหรือผึ้งเพชฌฆาตในการผนึกได้อย่างไรโดยไม่ดึงแกนคริสตัลราคาแพงออกมาในลมหายใจเดียว แผนนี้ได้ถูกคิดขึ้นแล้วแต่ชูน่านไม่เคยมีเวลาหรือวัตถุดิบในการทำสิ่งที่เขาต้องการ ด้วยการสนับสนุนจากเมืองตราบใดที่ไม่ใช่การสร้างสิ่งประดิษฐ์ ชูหนานมั่นใจว่าเขาสามารถผลิตสิ่งที่เขาต้องการได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องพูดถึงว่าเครื่องมือนี้ไม่ต้องการวัสดุราคาแพงใดๆ บทที่ สี่สิบเก้า สร้างทักษะการช่วยชีวิต หลังจากปาร์ตี้ในตอนกลางคืนชูหนานก็เดินกลับไปที่ห้องสำหรับการผลิตในวันนี้เขาพยายามดื่มให้น้อยที่สุดแต่เขาไม่สามารถหยุดการชักจูงอันเร่าร้อนเหล่านั้นได้ โดยเฉพาะน้องสาวที่อายุยังน้อยและสวยงาม ถ้าคารินิน่าและแคทเธอรีนอยู่ใกล้ๆชูน่านสงสัยจริงๆว่าเขาคงหักชู เฮ้ ชูหนานถอนหายใจขณะที่เขามองไปที่แผ่นเหล็กดีดีสองสามแผ่นที่เขาเตรียมไว้ต่อหน้าเขา ความหวังของม้าป่านั้นเล็กลงเรื่อยๆตอนนี้ฉันไม่อยากทำลายชูแม้ว่าฉันจะส่งจูบแรกออกไปแล้วก็ตาม อา มันเจ็บปวดที่ต้องถูกห้อมล้อมไปด้วยสาวงามมากมาย หลังจากการร้องเรียนที่ไร้ประโยชน์ ชูหนานได้เรียกไฟวิญญาณของราชานักปรุงยาออกมา ซึ่งเขาไม่ได้เห็นมาครึ่งปี ไฟวิญญาณสีม่วงของราชานักเล่นแร่แปรธาตุปรากฏขึ้นอีกครั้ง เปลวไฟเต้นโดยไม่มีอุณหภูมิแม้แต่น้อย ราวกับว่ามันเป็นเพียงแสงและเงาลวงตา มันเป็นเวลานาน ชูหนานยิ้มและโยนแผ่นเหล็กเข้าไปในเปลวไฟ แผ่นเหล็กสัมผัสกับไฟแห่งวิญญาณของราชานักเล่นแร่แปรธาตุ และกลายเป็นลูกบอลเหล็กหลอมเหลวทันที ยากที่จะจินตนาการว่าไฟวิญญาณของราชานักเล่นแร่แปรธาตุที่ไม่มีอุณหภูมิและไม่สามารถใช้เผาสิ่งมีชีวิตใดๆได้สามารถหลอมแผ่นเหล็กให้เป็นเหล็กหลอมเหลวได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องพูดถึงยังสามารถป้องกันไม่ให้แผ่นเหล็กเช่นน้ำตกลงสู่พื้น ลุกเป็นไฟอยู่เสมอ ชีวิตในป่าสวรรค์ไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้ชูนานอุทิศเวลาให้กับการศึกษาวงการเวทมนต์ ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นพรสวรรค์หรือโชคช่วย ชูนานไม่ใส่ใจที่จะเรียนรู้วงเวทลึกลับเหล่านั้น ที่กล่าวว่าอาจมีนวัตกรรมในเรื่องนี้ หรือควรจะกล่าวว่าเมื่อใดก็ตามที่ศึกษาวงกลมเวทมนต์ จะมีอีกเสียงหนึ่งอยู่ในสมองของเขาชี้ไปที่เขาเสมอ และแม้แต่นวัตกรรมบางอย่างก็ยังไม่ใช่นวัตกรรมของชูนานจริงๆ เวลาส่วนใหญ่ที่ชูนานต้องการทราบว่าวงกลมเวทมนต์ไม่มี มีเสียงในใจของเขาที่จะพูดคุยกับเขา และเขาสามารถสร้างวงกลมเวทมนต์ใหม่ได้อย่างรวดเร็ว สิ่งที่ชูนานต้องทำคือการปิดผนึกเครื่องส่งสัญญาณส่งออกพลังงานของการ์ดหรือเรียกสั้นๆว่าถุงมือการ์ดปิดผนึก จากการวิจัยของชูนานหากคุณสร้างเครื่องจักรใส่การ์ดลงในเครื่องนั้นแล้วใส่แกนเวทมนต์ในเครื่องเป็นแหล่งพลังงานและปล่อยพลังงานออกมาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้การ์ดผนึกเปิดจากนั้นแกนเวทมนต์ก่อนที่พลังงานทั้งหมดจะถูกใช้เว้นแต่ผู้ใช้ตั้งใจจะปิดการ์ดผนึกสิ่งมีชีวิตที่ผนึกการ์ดจะยังคงทำงานอยู่ภายนอก สิ่งที่ชูนานต้องทำคืออุปกรณ์สองชิ้นที่ดูเหมือนถุงมือเหล็กเพื่อให้การ์ดของเสือขาวอยู่ในถุงมือด้านซ้าย และการ์ดของผึ้งนักฆ่าจะถูกวางไว้ในถุงมือด้านขวาในกรณีที่มีการต่อสู้เขาแค่ต้องตะโกนเท่านั้นคุณสามารถเรียกสิ่งมีชีวิตในการ์ดและคุณสามารถใช้การ์ดได้ อักขระเวทมนต์ของแฟเนาถูกสลักบนถุงมือที่กลายเป็นเหล็กหลอมเหลวและชูนานกำลังแกะสลักถุงมือทีละเล็กทีละน้อยตามลักษณะของความคิดที่โตเต็มที่ ในไม่ช้าถุงมือเหล็กสองอันที่มีข้อต่อก็ปรากฏต่อหน้าเขา ให้ฉันพยายามชูนานรีบคว้าถุงมือของเขาและสวมมันคว้าการ์ดเสือขาวและการ์ดผึ้งสังหารและมองไปที่การ์ดผนึกใบที่สามที่วางอยู่บนสร้อยข้อมืออวกาศและสุดท้ายก็ใส่การ์ดทั้งสองใบลงในถุงมือท่ามกลาง ใส่การ์ดขั้นตอนต่อไปคือการติดตั้งแกนเวทมนต์แผ่นเหล็กสองแผ่นที่ดูเหมือนสนับข้อมือคือที่วางแกนเวทมนต์ ชูหนานหยิบแกนเวทมนต์ทัวเรนออกมาสองแกนและวางไว้ในแผ่นเหล็กที่แขนของเขา ตอนนี้ไม่มีถุงมือแวววาวแวววับแล้วแสงจางๆก็ฉายออกมาทันทีทุกคนรู้ว่าพวกเขาเป็นเครื่องดนตรีวิเศษคู่หนึ่ง หยุดแฟลชปรับการปล่อยพลังงานปรับการปล่อยผึ้งนักฆ่าหนึ่งร้อยตัวสถานะการปล่อยพลังงาน ชูหนานออกคำสั่งถุงมือหยุดส่องแสงและแสงสีแดงเล็กๆกระพริบที่หลังมือของเขาซึ่งเป็นสัญญาณว่าพลังงานถูกปรับ ผึ้งนักฆ่าออกมาโบกมือให้ผึ้งนักฆ่าหนึ่งร้อยตัวบินออกจากห้องขนาดใหญ่ผึ้งเหล่านี้มีขนาดไม่เล็กแต่ละตัวมีขนาดเท่าหัวแม่มือของมนุษย์และหางเปล่งแสงสีน้ำเงินหนาแน่นซึ่งเห็นได้ชัดว่ามีพิษร้ายแรง หากคุณสนใจแค่บั้นท้ายของผึ้งนักฆ่าบุคคลนั้นที่ตกเป็นเป้าหมายของผึ้งนักฆ่าก็ตายไปแล้วเพราะนอกจากหางแล้วผึ้งเพชฌฆาตตัวนี้ยังมีฟันคู่หนึ่งซึ่งไม่ด้อยไปกว่าหางเลยซึ่งก็มีพิษร้ายแรงเช่นกัน สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แม้จะดูโดดๆแต่ก็ไม่มีอำนาจใดๆแต่เมื่อพวกเขามารวมกันเป็นกลุ่มเช่นห้าสิบ หนึ่งร้อยหรือแม้แต่ห้าร้อย หนึ่งพันหรือ สามพัน พลังก็ไม่อาจประเมินได้ต่ำไป แม้ว่าจะไม่มีความแข็งแกร่งเท่าเสือขาวแต่แต่ทุกครั้งที่เสือขาวถูกปล่อยออกมาแม้ว่าชูนานจะรวยมากและไม่สามารถต้านทานการโยนของเสือขาวได้การควบคุมผึ้งนักฆ่าก็เป็นวิถีของราชา เขาสั่งให้คิลเลอร์บีบินอยู่ในห้องนานกว่าสิบนาทีชูนานรู้สึกเบื่อและนำคิลเลอร์บีกลับเข้าไปในการ์ดเมื่อเขาตรวจสอบพลังงานอีกครั้งเขาพบว่าพลังงานแกนคริสตัลของเตเรนถูกใช้ไปหนึ่งในสิบนั่นหมายถึงการเรียกผึ้งนักฆ่า หนึ่งพัน ตัวและใช้แกนของเตเรนให้หมดภายในสิบนาทีชูนานเม้มริมฝีปากการบริโภคยังคงเป็นมูลค่าที่น่าอัศจรรย์ฉันไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งของแกนหลักของเตเรนคิงจะอยู่ได้นานแค่ไหน ส่ายหัวชูหนานหยิบแกนเวทมนต์ของราชาหัวกระทิงที่แข็งแกร่งออกมาวางไว้ที่ตำแหน่งเริ่มต้นของไพ่เสือขาวแล้วพูดว่าปรับพลังงานเสือขาวปรากฏขึ้นมีลมแรงในห้องที่เงียบสงบถุงมือของชูนานที่แขนซ้ายของเขาสั่นเล็กน้อยและหัวเสือสีขาวขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นที่หลังมือของเขา เด็กชายคุณกำลังทำอะไรอยู่คุณยังสามารถเรียกกษัตริย์แต่พลังงานน้อยเกินไปตามกฎการผนึกคุณสามารถเรียกหัวหน้าของราชาเท่านั้นและเวลาก็ใกล้จะดื่มไวน์สิบจอกติดต่อกันเวลาพูดอะไรเร็วเข้าไปหูกลับไปชูหนานโบกมือของเขาจากนั้นมองไปที่พลังงานของแกนปีศาจราชาหัวกระทิงที่ทรงพลังในแขนซ้ายของเขามันกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง โอ้พระเจ้าไม่แปลกใจเลยที่ไม่มีใครชอบเลี้ยงเสือ สิ่งนี้มีความอยากอาหารที่น่าทึ่ง ไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหนคุณก็จะถูกมันกินจนย่อยยับ ชูหนานส่ายหัวของเขาและหยิบแกนปีศาจอึงเกาเทาที่กินไปครึ่งหนึ่งอย่างเป็นทุกข์ จะดีกว่าถ้าใช้คริสตัลมังกรเขียวรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อย่าปล่อยโซ่ในช่วงเวลาวิกฤต ชูนานเปลี่ยนเป็นลองจริงอย่างเป็นทุกข์แต่กลับกลายเป็นว่าเจียเฉิงอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างออกไป